สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมครับวันนี้นะครับผมพามาส่งรถครับผมแต่เช้าเลยนะครับลูกค้ารับรถก่อน6 โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาจะ6 โมงเช้าแล้วล่ะนะครับผม รุ่น5090E ครับผม 5090E นะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดครับ เอาแต่ตัวรถนะครับผมกับ ไม่มีด้านหน้านะครับ ฝายังบอนสร้างเลยครับผมนะครับส่งรถแต่เช้าครับ ยังเหมือนๆเลย นะครับวันนี้พ่อบุญตามาส่งครับผม กับได้ให้พ่อบุญตาเอารถลงครับผม นะครับ 5090E มือหนึ่งครับผมอันนี้มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ครับ ยางเป็นยางแบบ บ่มียางในครับผมนะครับหลังคาก็เป็นหลังคาใหญ่นะครับโซ่ก็เป็นแบบ มันเป็นโซ่โซ่น้อยนะครับผมโซ่เป็นโซ่ใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวพาถามมาแจ้งหน่อยเดี๋ยวผมว่าไปเบิ่งครับตอนนี้ยังมืดอยู่นะครับ ก็คันนี้ก็ถือของแถมนะครับผมกับกระบอกช่วยยกครับผมนะครับ คู่หนึ่งเลยนะครับฟรีด้านหน้าให้ครับผมนะครับลูกค้าซื้อเงินสด จบในราคา1,365,000นะครับผมนะครับคันนี้ แถมไม่มีด้านหน้าให้ครับผมนะครับลูกค้าจ่ายแค่ ตัวรถอย่างเดียวนะครับผม นะครับ เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ครับผมยางก็เป็นแบบ ไม่มียางในครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับฟรีหน้ากากครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นใบมีด Green System ครับผม นะครับเดี๋ยวขับรถ เข้าไปในส่งบ้านลูกค้าเลยนะครับผม แถมกระบอกช่วยยกนะครับผมนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ก็ ถ้าตีมูลค่าผมก็ข้างละ7,000ละครับผมกระบอกช่วยยกเป็นแบบ ตัวใหญ่เลยนะครับผม ซอยปวกแรงซับกระแทกใดนะครับ ให้ไปเลยครับผมฟรีคู่หนึ่งนะครับฟรีด้านหน้าให้พร้อมนะครับ แถมหน้ากากให้พร้อมอีก นะครับ ลูกค้ากระจายแค่ตัวรถแล้วครับผมนะครับ ก็ส่วนลดก็ได้อีก10,000ครับ ปกติราคาก็1,375,000นะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปมาครับ นี่แถมปั๊มลมครับผมเป็นปั๊มลม50 ลิตรครับ เดี๋ยวให้มันแข็งนิดหน่อยก่อนครับ ตอนนี้บ่เห็นหยังเลยครับ ลูกค้าลองระบบไฟนะครับ ลองระบบไฟเบิ่งครับพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบครับ เสียงนี่เทอร์โบนี่ฟิวฟิวฟิวเลยครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ หลายอย่างนะครับพี่น้อง โซ่นะครับระบบโซ่เนี่ยจะเป็นแบบล็อกสลัดครับพี่น้องโซ่ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับตัวพิเศษเลยนะครับปั๊มแยกนะครับสามารถติดดัมได้เลยนะครับตัวยกดัมกะมีให้พร้อมนะครับยกดัมตัวเขาซื้อพ่วงลากนะครับผม แกมันแกไว้จริงๆนะครับดัมได้นะครับ ยกดัมได้เลยนะครับ บ่ต้องไปติดเพิ่มนะครับผมนะครับมีไม้เลยนะครับ ตัวยกกะมีไม้พร้อมนะครับ นะ ดีเลยครับผม ไม่มีอะไรมีกินซิสเต็มครับพี่น้อง ตัวนี้เร็วนะครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ ดีเลยครับ หลังคากับหลังคาใหญ่ครับ ปกติหลังคา90แรงมันจะเรียวๆหน่อยๆนะครับผมอันนี้มันเป็นหลังคาใหญ่นะครับ งามๆครับพี่น้องรถใหม่ <laughs> รถใหม่งามเลยครับผม นะครับไม้มีด โอ้เร็วครับผมอยู่ได้เร็วนะครับ สีบของคือของพวก50แรงนะครับ ถ้าเป็นของพวก50แรงเนี่ยมันจะซานะครับแต่เป็นของกินซิสเต็มนะครับกับบ่ซาแห้งดอกกับพอดีมือครับแต่ตัวนี้เร็วนะครับ อันนี้มีปั๊มแยกต่างหากนะครับผมปั๊มดำต่างหากเลยนะครับ เสียงเทอร์โบวิวๆเลยครับผม เสียงเทอร์โบหวานๆ <laughs> ส่งแต่เช้าครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมีคิวส่งต่ออีกครับผมส่งมอบ5050ดีกันครับผมนะครับเงินสดคือกันนะครับเงินสด โอ้เร็วครับผมเร็วจัดเลย เดินหน้า9ถอยหลัง3นะครับ เร็วจัด 5090E นะครับรหัสไม่มีกะ FB1121 ครับ ใหญ่ครับผมรุ่นนี้ใหญ่ถึกเลยนะครับ คันนี้ก็ซื้อสดครับผมราคาจบกันที่1,365,000นะครับฟรีไปมีด้านหน้านะครับ
เวลาลงจริงที่บอก
นี่ครับ ปั๊มจะแยกต่างหาก นี่ ปั๊มดำครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ ไม่มีอะไรครับพี่น้องก็เส้นเอกสารนะครับปกติเรียบร้อยนะครับ นี่ความพิเศษคันนี้ นะครับ ตัวโยก มีตัวดำพร้อมครับ มีดำพร้อม ครับแต่ก็เป็นผานครับตัวนี้ปกตินะครับ พวงมาลัยปรับได้นะครับ90แรง <coughs> ปรับได้ <coughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ตัวรถครับ จบกันที่1,365,000นะครับ ฟรีใบมีดด้านหน้าให้นะครับ ฟรีกระบอกช่วยยกหนึ่งคู่นะครับ โซ่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง กับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หากใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม ติดต่อได้ที่ 080 นะครับ 282 9258 นะครับเซลล์บิ๊กเอ็มครับ งามๆครับผม บักใหญ่เลยครับ 5090E นะครับ กับอื่นครับผมส่งมอบ50 50D ต่อนะครับ เงินสดคือกันครับ เดี๋ยวรอชมคลิปครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมากกะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด Subscribe กันนั่นแน่นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าสนใจ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ